ร้านขนมจีนต้นก้ามปูค่ะคุณผู้ชมพิษณุโลกค่ะ พอเราไปจอดรถแล้วก็จะมีรถแบบนี้ค่ะ มารับค่ะ มีรถมารับเข้าไปที่ร้านอาหารค่ะ ชื่อร้านต้นก้ามปูค่ะ เรากำลังไปทานขนมจีนกันที่ร้านต้นก้ามปูนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ดูวิวทิวทัศน์ รอบๆบริเวณร้านไปด้วยค่ะ ร้านนี้เขาดีตรงที่ว่า ผักสดๆเขาปลูกเองค่ะ ปลูกเอง รถก็จะมารับค่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม มารับจากที่จอดรถไปที่ร้านอาหารค่ะ ชื่อร้านต้นก้ามปูค่ะ ร้านนี้เขาจะเด่น ขนมจีน ขนมจีนน้ำยาปูน้ำยาหลากหลายค่ะ มีหลายอย่างค่ะ น้ำยามีทุกชนิดเลยค่ะ มีกระทั่งน้ำพริกค่ะ น้ำพริกที่กินกับขนมจีนหวานๆนะคะ ระหว่างทางก่อนจะถึงร้านก็เนี่ยค่ะ ก็จะเจอคุณตาคุณยาย มาตั้งร้านขายลอตเตอรี่ ขายผัก ขายขนมค่ะ ขายขนม ขายขนมพื้นบ้าน แล้วก็มีผักพื้นบ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็จะข้ามคลองเล็กๆค่ะคุณผู้ชมข้ามคลองเล็กๆ ทางซ้ายมือจะเป็น โรงแรมค่ะ ทางซ้ายมือจะเป็นโรงแรมค่ะคุณผู้ชม ชื่อโรงแรมชิปุนะค่ะ นั่นแหละค่ะ ข้างหน้าขวามือนั่นแหละค่ะ ร้านต้นก้ามปูค่ะ ร้านต้นก้ามปู ขนมจีนอร่อยมากค่ะ อาภรณ์กับน้องแพรวาชอบน้ำยาปูค่ะ น้ำยาปูจริงๆแล้วเขามีน้ำยาหลากหลายค่ะ น้ำเงี้ยวก็มีค่ะ น้ำเงี้ยวก็มีน้ำยาปลาช่อน น้ำยากะทิ น้ำยาตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีครบทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ แต่เราสองแม่ลูกชอบทานขนมจีนน้ำยาปูค่ะ เนี่ยค่ะเป็นโรงแรมทางซ้ายมือเป็นโรงแรมค่ะ บริเวณร้านก็ดูร่มรื่นมาก มีต้นก้ามปูเยอะๆหลายต้นค่ะ ต้นก้ามปูเยอะๆหลายต้นค่ะ เขาเลยตั้งชื่อว่า ร้านต้นก้ามปูค่ะ มาถึงหน้าร้านแล้วค่ะคุณผู้ชมถึงหน้าร้านแล้วค่ะ ซุ้มเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านขนมจีนต้นก้ามปูค่ะ อยู่พิษณุโลกค่ะ